ครับ สวัสดีครับคุณม่อนครับ
โอ้ดิฉันเหนื่อยมากเลยค่ะ <laughs> ฝนก็ตก
วันนี้ได้ข่าวว่าไปพยายามทำให้งานในวันที่ 17 อลังการนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมาสายเห็นได้ข่าวนะครับ
ค่ะทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากเองก็จะร่วมเข้ากิจกรรมของเรานะคะเอาข้อมูลความรู้มาฝากทุกท่านกันด้วยนะคะ
โอ้ดีมากเลยครับ
วันนี้ดิฉันไปคุยได้ข้อมูลมาเยอะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเล่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าในปี 2555 จะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเราต้องบริหารความเสี่ยงชีวิตธุรกิจเรายังไงกันด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณธิติในเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะขึ้นไปสูงสุดคือ 1,051 นะคะเหนือแนวต้านที่นักวิเคราะห์ได้มองกันในรอบนี้กันแล้วนะคะแล้วก็ปรับตัวเป็นสีแดงเกิดขึ้นได้ในช่วงวันเดียวตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
สถานการณ์ตลาดคุณธิติยังไงกันต่อคะ
ก็ ครับก็สำหรับตัวเซ็ตผมคงไม่คอมเมนต์มากนะครับเพราะว่าดูไปก็ไม่ได้ตังค์
ค่ะ อ๋อ
เรามากลับไปมองที่ตัวฟิวเจอร์ดีกว่า
แกชอบพูดเรื่องตังค์ <laughs> อ่ะ
ครับก็สำหรับตัวฟิวเจอร์ก็อย่างที่บอกมานานแล้วนะครับว่า ผมเคยคอมเมนต์ว่าตัว SET 50 Index Future มีแนวต้านอยู่ประมาณ 740 นะครับถ้าเกิดคุณม่อนกับผู้ฟังจะจำได้นะครับ
ค่ะ
ก็พูดมาเป็นสัปดาห์แล้วตอนนี้นะครับณวันนี้ที่ราคาร่วงลงไปนะครับใช่ครับไปปะทะกับแนวต้านที่รู้สึกจะประมาณ
ค่ะ ทะลุแนวต้าน
742 โดยประมาณ
42 ค่ะอ๋อนี่
ครับแล้วก็มีการปรับตัวร่วงลงมาเลยนะครับ
โห10 จุดแล้วนะคะตอนนี้ลงมา732แล้วนะคะ
ใช่ครับซึ่งนักลงทุนโดยส่วนใหญ่คิดว่าเอ๊ะจะมีใครที่สามารถวิเคราะห์ล่วงหน้าได้หรือไม่เราก็พยายามพรูฟให้ดูนะครับว่า
ค่ะ
ในเรื่องของเป้าหมายเราวิเคราะห์ให้
โอ้
ล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับสำหรับตัวฟิวเจอร์แล้วก็ มี member หลายคนวันนี้ก็โทรมาช่วงเช้านะครับว่าเนื่องจาก SMS เนี่ยให้ short ที่ 739 ถึง 742 ถูกไหมครับแต่ว่าราคาตลาดตอนปิดช่วงเช้าเนี่ยมันไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็โทรมาบอกว่าเอ๊ะจะตกลงสัญญาณยืนยันหรือเปล่านะครับผมก็ ฝากบอกทางผู้ช่วยผมนะครับบอกว่า ยืนยันแน่นอนครับวันนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าช่วงบ่ายราคาถูกลากขึ้นไปนะครับคิดเป้าหมายที่
742
742 ก็คือ cover จุดที่เราบอกครับก็คือให้เข้า short ที่ 739 ถึง 742 แล้วก็ SMS ล่าสุดก็ให้ปิดไปที่ 731 นะครับโดยประมาณซึ่งราคาก็หลุด 731 ไปเล็กน้อยนะครับรู้สึกจะเป็น 730.8 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อเหรอหมายความว่าลูกค้าสมาชิกของคุณธิติในวันนี้ก็เป็นไปตาม เงื่อนไขที่คุณธิติแจ้งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าก็ cover นะครับ cover ก็คือวันนี้ได้ถ้าเขาเล่นตามนะครับแล้วสามารถเล่นได้ก็จะตอบแทนประมาณ8
โอ้
ถึง 10 จุดนะครับหลังจากหักค่าคอมครับ
โอ้โห
ก็คือ8ครับ
เหลือ
8,000 ถึง 10,000 บาทโดยประมาณครับวันนี้สำหรับคนที่เล่นแค่1สัญญานะครับ
อันนี้เป็นการปรับกลยุทธ์ของคุณธิติในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า ที่ผ่านมาอาจจะมีการลากราคาขึ้นไปบ้างซึ่งสวนทางกับทางเรานะครับเราก็มีการปรับแก้พอร์ตให้กับตัว
ค่ะ
member นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลยุทธ์ก็จะออกมาใหม่แล้วว่าไปต้องทำอะไรบ้างจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนะไม่มีสัญญาณ SMS นะครับเพราะว่า
ค่ะ
สัญญาณไม่ยืนยันนะครับเราก็เลยไม่ได้ให้นะครับ
อ๋ออ๋อนี่เป็น
แต่ว่าผมว่าเล่นเข้าออกตลาดสักวันหนึ่งสักสอง สัปดาห์หนึ่งสัก 2 ถึง 3 ครั้งเนี่ยถ้าเกิดนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับก็มีสัญญาณ SMS เนี่ย มาแล้วประมาณ2ครั้งซึ่ง 2ครั้งเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนประมาณ
อ๋อ
15,000 บาท นะครับซึ่งเทียบกับค่า
อืม
member 4,500 ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยครับถือว่า cover เรียบร้อยแล้ว
เคี่ยวมากเลยคุณธิติก็จำได้ทุกเม็ดทุกตอนเลยนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
<laughs> คือละเอียดยิบเลยนะคะในรายละเอียดของการส่งสัญญาณที่พูดถึงนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะก็ต้องติดตามกันไปนะคะสำหรับที่อยู่ในโครงการอบรมสัมมนารู้ไวทันเกมของเราแล้วคะคุณธิติในช่วงที่ผ่านมานี้
ครับ
ตาม pattern กฎกติกาตามวิชาที่คุณได้แนะนำเป็นยังไงบ้างคะให้ดูเขาเรียก
ก็รู้ไวทันเกมใช่ไหมครับ
รูปแบบ อะไรนะตอนนี้
ตัว
SET 50 นะคะ
SET 50เหรอครับ
เป็นภาพโปรแกรมรูปแบบอะไรคะ
ถ้าเกิดเป็น SET 50 ณปัจจุบันนะครับโชว์ pattern ที่เรียกว่า Rolling Stone
ค่ะ
นะครับตามเงื่อนไขที่สอนไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ราคาก็ คิดเป้ามีสัญญาณเตือนล่วงหน้าโดยปกติครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขที่ยากนะครับแล้วก็ ถ้าคุณม่อนจำได้นะครับในการอบรมครั้งที่แล้วเนี่ยเรา
ค่ะ
ให้ member นะครับเล่นหุ้นตัวเดียว
ค่ะ
นะครับก็คือตัว EGCO
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ EGCO ค่ะ
ก็ให้เขาซื้อที่86นะครับให้ขายที่92บวกลบ วันนี้ราคาของ EGCO ขึ้นไปที่ 91.50 บาทครับ แล้วถึงจะย่อตัวลง
อ๋อก็เป็นราคาเป้าหมายที่ได้ตามราคาที่คุณธิติมอง
ครับ ก็ หลุดยังไม่ถึงเป้าหมายไปอีก50ตังค์แต่ว่าถ้าเกิดนักลงทุนจำได้ว่าเราให้เป้าหมายบวกลบก็อาจจะ take profit ไปก่อนก็ได้ถ้าเกิด member ที่ฟังอยู่นะครับคุณก็อาจจะ take profit ไปก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่ให้ลงทุนไปตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปการซื้อหุ้นตัวนี้มัน cover ค่าเรียนเรียบร้อยแล้วครับ
โหยืนยันด้วยนะคะ
ตามที่รับปาก
ค่ะ cover ค่าเรียนซึ่งโครงการรู้ไวทันเกมนะคะที่ทางรายการพิเศษไลน์ร่วมกับคุณธิตินะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับ ครับ
เราจะมีการอบรมสัมมนาแล้วก็มีการวัดผลเวิร์กช็อปกันด้วยท่านที่เรียนกับเราถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็จะสอนไปเรื่อยๆจนกระทั่งให้รู้และเข้าใจนะคะตรงนี้เรามีข้อมูลให้แบบเต็มคุณภาพนะคะไม่ใช่แบบเรียนแล้วจบๆเลยโดยไม่ได้มาวัดวิชากันนะคะ
ใช่ครับ ก็ คือเงื่อนไขของการเรียนกับเราเนี่ยอย่างที่ผมคุยกับคุณม่อนนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้วัดผลกันแค่คุณมีความรู้หรือได้เรียนจบหรือไม่แต่เราจะวัดผลในแง่ของผลตอบแทนที่ได้รับนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าการลงทุนจริงๆนะครับผมแนะนำว่าเมื่อเรียนไปแล้วปุ๊บคุณควรจะเอาความรู้นั้นไปลงทุนและได้เงินจริงๆกลับมา
ค่ะ
นะครับนั่นคือ concept ที่ผมกับคุณม่อนรับปากทางผู้ฟังไว้ว่าเงื่อนไขที่เราชวนเข้ามาเรียนหรือเขาสนใจเราอยากให้เป็นแบบนั้นก็คือลงทุนแล้วต้องได้เงินนะครับไม่ใช่บอกว่าได้ความรู้อย่างเดียวแล้วไม่ได้เงินนั่นไม่ถูกต้องครับ
ค่ะ ถ้าไม่รู้ก็ต้องมาทบทวนกันทั้งปีก็ยังได้ใช่ไหมคะคุณธิติ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะคุณผู้ฟังเพราะการลงทุนก็เหมือนกับการทำธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะเราก็ต้องหาวิชาหาความรู้หาประสบการณ์รอบด้านจากสังคมแล้วก็จาก
ครับ
แวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เราสัมผัสโดยตอนนี้เองนะคะดิฉันไปได้ข้อมูลมานะคะคุณธิติค่ะจากกองใหญ่ๆหลายกองนะคะที่แอบวิ่งไปทำข่าววันนี้
ครับ ครับ
<laughs> เขาบอกว่าสถานการณ์การลงทุนตลาดหุ้นหรือว่าตลาดอะไรณตอนนี้ทั้งโลกเองเขาบอกเป็นภาพมายากันเกิดขึ้นนะคะไม่ใช่เป็นตัวพื้นฐาน
ครับ เท่าที่กราฟบอกนะครับก็
ค่ะ
ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
แรงลากจากปัจจุบันมันเป็นแรงที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแล้วก็
ค่ะ
ซึ่งตอนที่ราคาพยายามลากขึ้นหลายคนก็คงว่าเอ๊ะทำไม
อืม
เราถึงให้แนวต้านอยู่แค่ 7740 นะครับเพราะว่ารูปแบบของกราฟเนี่ยถ้าเราดูเราวิเคราะห์กราฟตามหลักสูตรที่สอนไปเป็นไปได้ยากครับที่กราฟจะปรับตัวขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเขาบอกจับตาจะมีความเสี่ยงมากๆในปีหน้ากันนะคะคุณธิติคะ
ใช่ครับเพราะว่าดูแนวโน้มนะครับถ้าเกิด วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยนะครับกราฟยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือไฮเดิมได้นะครับ
อืม
ก็ให้นักลงทุนที่ถือหุ้นระวังไว้ให้ดีครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจริงๆดิฉันก็ไปสอบถามจากกูรูทั้งในประเทศต่างประเทศณตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านการลงทุนทั้งตลาดหุ้นตลาดทองตลาดน้ำมันนะคะ
ครับ
ค่ะยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกมากมายติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆแล้วก็วันเสาร์ที่17ธันวาคมนะคะก็จะมีสำนักข่าวหลายๆแห่งเข้าร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นโครงการที่จะทำให้ชีวิตคนมีความสุขแล้วก็บริหารความเสี่ยงกันด้วยนะคะคุณธิติคะ
ครับ ครับครับถูกต้องครับ
ใครที่จะไปร่วมกิจกรรมกับเราก็จะได้ข้อมูลข่าวสารหลายสำนักกันด้วยนะคะตอนนี้ก็ได้มีการติดต่อเข้ามากันเยอะค่ะ
ก็ผมเคยนำเสนอทางคุณม่อนไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจัดที่ให้หรือเปล่าผมก็จะพา ลูกศิษย์นะครับศิษย์เอกเนี่ยที่เขาเป็นนักลงทุน full time ไปนั่งเป็นรับปรึกษาปัญหาด้านการลงทุนคล้ายๆคลินิกหุ้นแต่ว่า
ค่ะ
based on เป็น technical นะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ไปในงานได้ครับ
ติดหุ้นตัวไหนติดทองอะไรอย่างไรก็เอาจดใส่กระดาษนะคะแล้วก็ไปถามเขาในงานนะคะคุณผู้ฟังก็จะได้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความบันเทิงความรักความตั้งใจที่จะเกิดขึ้นกันนะคะถึงแม้ว่าเป็นสังคมของเราเล็กๆไม่กี่พันคนในจุดนี้แต่เราก็ต้องบอกค่อยๆเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะถ้ามีความสำเร็จมันก็จะยิ่งใหญ่กลับมานะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ไปนะคะคุณผู้ฟังค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกท่านมีโอกาสได้สัมผัสกับคนที่เขาลงทุนจริงๆในตลาดแล้วเขาได้เงินจริงๆที่เขาบอกว่าอะไรนะครับวันหนึ่งได้
ค่ะ
เงิน 50,000 100,000เขาทำยังไงไปเจอตัวเป็นๆกันนะครับ
ค่ะค่ะก็ไปเจอกันโทรไปที่เบอร์ตอนนี้นะคะ 0866774234 ก็ต้องบอกได้ว่ากิจกรรมจำกัดที่นั่งเนื่องจากเป็นโรงภาพยนตร์ถึงแม้ว่าจะขนาดใหญ่แต่จุได้ประมาณ 1,000 คนเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะก็รีบไปรับบัตรด่วนที่เบอร์ 0866774234 ตอนนี้ก็มีคนขอมากันเยอะเห็นพี่วันบอกตอนนี้ก็ทยอยมารับบัตรกันแล้วส่วนท่านที่เป็นสมาชิกรายการก็ได้มีการส่ง SMS ท่านที่ยืนยันจะไปร่วมงานนะคะก็ติดต่อรับบัตรกันได้เลยนะคะส่วนท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกตอนนี้ก็สามารถที่จะโทรไปจองได้นะคะเรายัง มีที่ที่กันไว้ให้กับสมาชิกที่เพิ่งฟังในตอนนี้นะคะก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้เห็นว่าทางด้าน
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ TPI เองก็อาจจะมีอะไรเด็ดๆเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะตอนนี้นะคะ
ใช่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจครับ
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะคุณธิติใช้ปุ๋ยหรือยังคะในการที่จะทำให้น้ำที่เหม็นเน่าจะได้ไม่เน่านะคะเพราะเห็นบ้านคุณธิติจมทั้ง3หลังนะคะ
<laughs> พูดแล้วถูกใจครับเพิ่งเอาเอียนบอลไปเกลี้ยงบ้านครับ
อ๋อ ต้องใช้เนี่ยปุ๋ยของ TPI นี่แหละค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยของ TPI เนี่ยไปปลูกต้นไม้ลงสวนใหม่ครั้งหนึ่งครับสวนเสียหายหมดเลยครับ
ปรับดินปรับอะไรเนาะ ได้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็ไปเจอในงานกิจกรรมของเราครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับแฟนๆรายการทีวีช่องสุวรรณภูมิและ
ครับ
FM 92.25 ค่ะ
ครับ
มีอะไรฝากอีกไหมตอนนี้ลงมา731แล้วนะคะมีอะไรฝากอีกไหมคะ
ก่อน ครับก็ ฝากเป้าหมายทองคำนะครับถ้าเกิดแฟนรายการก็ถ้าเกิดถือทองคำอยู่ก็
ค่ะ
take profit แถวๆ 1,750 ไปก่อนสักหนึ่งครั้งนะครับก็ที่เหลือค่อยว่ากันใหม่ติดตามครั้งถัดไปครับ
ค่ะสำหรับทองคำนี้ก็ ทิศทางเทรนด์จะเป็นยังไงคะ
ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าถ้าระยะสั้นให้ take profit แถวๆนั้นไปก่อน
ค่ะคุณผู้ฟังก็ลองทำตามแต่ถ้าใครเพิ่งมาฟังกับเราตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้นะคะ คุณธิติ
ครับ
คำว่า take profit ของคุณคุณต้องบอกที่มาที่ไปนิดหนึ่งค่ะ
ก็ ขายทำกำไรบางส่วนครับก็คือสมมติว่า เรามีทองคำแท่งสมมุติเรามีสักอย่างคุณม่อนเห็นคุณม่อนซื้อทีละ4-5 กิโลถูกไหมครับ ก็อาจจะ
ค่ะค่ะ
take profit ไปสักกิโล2กิโลก่อน
อ๋อเก็บไว้ก้อนอีกก้อนหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
เผื่อที่จะขึ้นไปไอ้ที่ขายทำกำไรก็เผื่อมันจะลงมาจะได้เก็บก้อนที่ถูกลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะหลายท่านเองที่ลงทุนทองกันเยอะตอนนี้นะคะเพราะว่าถือได้ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากที่สุดนะคะ
ถูกต้องครับ
เฉพาะทองแท่งนะคะทองแท่งไม่เกี่ยวกับ Gold Future นะคะ
ครับ
ทองแท่งมันปลอดภัยคือเกิดอะไรขึ้นยังมีทองอยู่ในมือเราอะไรประมาณนั้นนะคะ
ครับก็สามารถเอาทองไปทำได้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นเอาไป ทำได้หลายอย่างทำได้หลายอย่าง
ค่ะค่ะ
ไปแปรรูปแปลงเงินอะไรได้
ไปจำนำไปอะไรได้ <laughs> ค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลหมดแล้วใช่ไหมคะคุณธิติคะสำหรับนี้วันนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
เห็นสมาชิกของคุณธิติก็ได้รับผลตอบแทนด้วยก็ดีใจด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ